ครับหลังจากที่ ล็อกอินเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการกรอกข้อมูลขั้นตอนต่อไปนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับสำหรับการทำอีเมลเนี่ยก็ให้สร้าง list ก่อนนะครับ ก็ให้ไปที่ list ที่เมนูนี้ครับ จากนั้นหา คำว่า create list นะครับ มุมขวามือตรงนี้ create จากนั้นเราก็ create list ขึ้นมา ใส่ชื่อครับ ชื่อตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าเป็นชื่อแคมเปญของเรา นะครับว่า ชื่อนี้หรืออีเมลกลุ่มนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับใคร อย่างเช่นผมจะตั้งชื่อ เทพเพจนะครับ เทพเพจ1แบบนี้ครับ จากนั้นอีเมลก็แล้วแต่เรานะครับ ผมก็จะใช้อีเมล จากนั้นใส่ชื่อครับ และตรงนี้ก็เป็นข้อความที่เราจะบอกกับ ผู้มุ่งหวังว่าอะไรนะครับ อย่างเช่นผมใช้คำว่า ยินดีต้อนรับ ทุก สมาชิกทุกท่านครับ แค่นี้ครับ หลังจากนั้นก็ให้ใส่เครื่องหมายถูก 3 อันนี้นะครับ 3 อันนี้หมายถึงว่าเวลาที่มีคนกรอกหรือว่ามีคน Subscribe เข้ามาหรือยกเลิกสมาชิกนะครับ ก็จะแจ้งเตือนเรามาให้เราใส่เครื่องหมายถูกทั้ง 3 อันเลย จากนั้นเซฟ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ จากนั้น ให้เข้าไปที่ create นะครับ create a sign up form นะครับ ให้ คุณเข้าไปที่นะครับที่เมนูนี้นะครับ embed form นะครับ จากนั้นกด select ตรงนี้ ก็จะมี ช่องกรอกเนี่ย ทั้งหมดอยู่ 4-5 แบบด้วยกันนะครับ ก็ต้องดูว่าเราต้องการ แบบไหน ถ้ามีแบบหลายช่องเนี่ยก็จะเป็นคลาสสิก จะเป็น super slim ก็จะเป็นแบบมีช่องเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็มีข้อความแบบนี้ ก็หรือจะเป็นตัวนี้ก็คือ ก็จะมีช่องกรอกแล้วก็ปุ่มอยู่ขวามือ แล้วก็จะมีแบบนี้ หรือจะเป็นแบบ naked ก็คือแบบ มีหลายๆอันแบบนี้นะครับ อาจจะออกดูแบบ เก่าๆหน่อยนะครับ แต่ผมแนะนำถ้าจะให้ผมแนะนำเป็น ตัว Super Slim นะครับ มันดูง่ายแล้วก็ทำให้ผู้มุ่งหวังเนี่ย ไม่ต้องกรอกข้อมูลเยอะจนเกินไป จากนั้นให้เรา เปลี่ยนชื่อ Subscribe to ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ เราก็ใส่ข้อความที่เราต้องการนะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ความกว้างของตัวช่องกรอกนะครับ ผมจะใส่ที่ 300 อันนี้ก็ต้องดูที่ว่า ช่องกรอกหรือหน้าเว็บฟอร์มของเราเนี่ยความกว้างยาวแค่ไหนนะครับ เลือกเอาครับ สมมุติผมจะเอาข้อนี้นะครับใครที่ จะทำตามก็ ลองทำแบบนี้ดู เพิ่มอีกสักหน่อยก็เป็น 400 แล้วกัน400 ก็จะยาวหน่อยครับ จากนั้นเราก็ Copy ตัวโค้ดตรงนี้นะครับ Copy ไปเลย Copy จากนั้นเราก็ไปที่หน้า Capture Page ของเราครับ สมมุติว่าเราจะ เอาไว้หน้านี้นะครับ เอาไว้ล่างสุดแล้วกัน ผมจะเอาไว้ล่างสุดเพื่อที่จะให้ มาเช็คหรือจะเอาไว้ด้านบนมุมขวาตรงนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นจะเอาไว้มุมขวาตรงนี้ก็ได้ จากนั้นกด ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าหากว่ายังไม่มีตารางเนี่ยเราต้องสร้างตารางขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างตารางขึ้นมาก่อน หลังจากที่เป็นช่องแบบนี้แล้วเราก็กดที่ tag Html ก็คือช่องที่เอาไว้สำหรับใส่ตัวหนังสือนั่นแหละครับ กดเข้าไป จากนั้นก็จะมีทางขวามือที่เขียนว่า Content ให้เราเอา อันนี้ครับ ลบออกก่อนแล้วก็กด คลิกขวาแล้วก็วางก็ได้หรือว่ากด Ctrl V ก็ได้ครับ วางแบบนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ กด Ctrl V วางนะครับ ช่องกรอกมันก็จะมาแล้วโอเคทีนี้เนี่ย มันจะดูห่างๆไปใช่ไหมครับ แล้วก็จะมาแก้ไขที่ option ข้างล่างนะครับ ให้เรา ใส่เครื่องหมายถูกตรงที่เอาไว้สำหรับ กำหนดฟอนต์ตรงนี้นะครับ ใส่เครื่องหมายถูกไปนะครับ จากนั้นให้เราปรับตัว default เนี่ย ให้เหลือ 1 พอ แบบนี้นะครับ ให้เหลือ 1 จากนั้นเราก็จะปรับ ตัว สีหนังสือเนี่ย ตามที่เราต้องการนะครับ ผมจะปรับเป็นสีแดง แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะให้มันอยู่ตรงกลางนิดหน่อย ครับ แล้วก็ จะลด ความกว้างกรอบด้านล่างออกนะครับ แบบนี้ เราก็จะหดเข้าไปนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วต้องแค่นี้เองครับ ถ้าเราอาจจะสงสัยว่าทำไมตรงนี้มันไม่อยู่ตรงกลาง ก็ เป็นอย่างนี้ครับ <laughs> ไม่สามารถ แก้ไขได้ นะก็คือใช้อย่างนี้ไปเลย ตัวหนังสือความใหญ่ก็จะกำหนดแค่ตัวแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือไม่สามารถจะกำหนดได้เพราะมัน limit มาสุดแล้วสมมุติเราจะใช้เราอาจจะใช้แอนิเมชันหน่อย แบบนี้ ปึ๊บขึ้นมาจากนั้นกด แล้วก็รีวิวกันดูครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีช่องเอาไว้สำหรับให้สมาชิกนะครับ หรือว่าคนที่สนใจที่จะรับข้อมูลข่าวสารจากเรา กรอกอีเมล แล้วก็ เอาไว้ให้สำหรับทำการติดต่อกลับนะครับ อันนี้สำหรับใช้อีเมลฟรีนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวของ MailChimp เองเนี่ย จะไม่สามารถที่จะทำระบบตอบกลับอัตโนมัติได้ถ้าหากว่าเรายังไม่เสียค่าเสียตังค์นะครับ ซึ่งเราเริ่มต้นใหม่เราก็ไม่จำเป็นต้อง ใช้ระบบตอบกลับอัตโนมัติครับ เราก็แค่เข้าไปสร้างข้อความแล้วก็กดส่งแคมเปญของเรา นั่นคือแคมเปญที่เราสร้างนั่นเองนะครับ list ที่เราสร้างนะครับ โอเค อันนี้มาดูอีก ตัวหนึ่งสมมุติเป็นตัวนี้นะครับ ที่มีช่องหลายๆช่องนะครับ ช่องหลายๆช่องเราก็ จะเปลี่ยนชื่อหัวตรงนี้นะครับ เราก็ข้อมูลข่าวสาร จากนั้นเราก็ สามารถ Copy แล้วก็เอาไปวางได้เลย แต่ที่นี้เนี่ย ในช่องนี้มันอาจจะเล็กเกินไปนะครับ เรา มองดูความเหมาะสมแล้วเราก็อยากจะอาจจะ ต้องสร้าง ช่องขึ้นมาใหม่นะครับ อาจจะเป็นที่2ช่องแบบนี้นะครับ เป็น2ตารางแบบนี้เพื่อที่จะให้ความกว้าง แล้วก็ช่องเนี่ยให้มันเหมาะสมกัน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบีบอัดกันเกินไปนะครับ จากนั้นเราก็ แอดกันปกตินะครับ ข้อความแล้วก็ใส่ที่แท็ก Html ครับ แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ก็ ลบออกแล้วก็กด Ctrl V แบบนี้ครับ ซึ่งข้อความก็จะขึ้นมายาวๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เราก็ใส่เครื่องหมายถูกที่ช่อง user custom ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นให้เรา ปรับ default ตรงนี้เป็น 1 พอครับ แล้วเราก็จะได้ข้อความที่เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เปลี่ยนสีตัวหนังสือได้ตามที่เราต้องการเช่นกันครับ แบบนี้ครับ นะครับ แต่ว่าด้านบนจะเปลี่ยนไม่ได้ ด้านบนนี้จะเปลี่ยนไม่ได้ครับ ก็แล้วแต่ฟีเจอร์ นะครับก็อย่างนี้แล้วก็ได้ช่องสำหรับกรอกข้อมูลแล้วนะครับ มาลองเทสกันดู หลังจากที่ก็เลื่อนมาก็จะมีช่องเอาไว้สำหรับกรอกข้อมูลข่าวสารตัวนี้เป็นอีเมลชื่อนามสกุล ครับ เทคนิคในการ ติดตั้ง ตัวอีเมลสำคัญก็คือไม่ควรจะมีช่องกรอกที่เยอะเกินไปนะครับผมแนะนำเพราะว่า คนสมัยนี้ไม่ค่อยจะชอบกรอกนะครับเพราะว่า มันรู้สึกมันเยอะเกินไปนะครับ สมมุติเราใช้ไปแล้วคลาสสิก super slim แล้วเรามาดูตัวนี้ครับ ซึ่งจะเป็น ปุ่มยาวๆแบบนี้ เราก็จะได้ข้อความมาแบบนี้จากนั้นก็กด Copy ไปอีก คัดวาง เราจะสร้างตรงนี้แล้วกันครับ แท็ก Html เช่นเดิมครับ แล้วก็ลบแล้วก็ Ctrl V วางเลย ก็จะได้ช่องยาวๆแบบนี้ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ถ้าใจผมแนะนำตรงนี้โอเคดีกว่ามันดูสวยงามแล้วก็ ปรับให้เป็น1นะครับ ตรงนี้จะดูสวยงามดี ปรับเป็น center แล้วก็ลบตารางด้านล่างลบความกว้างของด้านล่างออกนะครับ เป็น0แบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนสีตัวหนังสือ เสร็จเรียบร้อยตรงนี้ก็สวยงามครับ เราลองไปดูกันเทส เห็นไหมครับก็จะได้ช่องกรอกแบบนี้ที่ต่างกันซึ่งก็แล้วแต่ เราจะเอาไปติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับ ลักษณะของ ตัว กรอกข้อมูลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะต่างจากตัวของ GetResponse นะครับเพราะว่าตัว GetResponse เองจะมีรูปแบบที่สวยงามมีรูปแบบให้เราเลือกเยอะนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรา อยากเริ่มต้นการตลาดที่ง่ายๆนะครับอันนี้ก็คือแบบใช้งานง่ายมากคือเราไม่ต้องไปแต่งเยอะแล้วก็เอามาใช้แบบนี้ได้นะครับ โอเคนี่ก็คือขั้นตอนในการ ติดตั้งตัวอีเมล Auto Responder นะครับก็คือเป็นระบบตอบกลับอัตโนมัติ เอาไว้สำหรับติดหน้า Capture Page ของเราเวลาที่เราต้องการ เก็บ list รายชื่อนะครับแล้วมันสำคัญครับเพราะว่าถ้าในหน้า Capture Page ไม่มี ตัว อีเมลเนี่ย ก็ว่างเปล่าครับไม่มีประโยชน์ เพราะ คุณสมบัติหลักของ Capture Page ก็คือการมีอีเมลเอาไว้สำหรับ เก็บ list รายชื่อนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว MailChimp ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ในสำหรับผู้ที่เริ่มต้น ถ้าสำหรับใครที่ต้องการให้มันตอบกลับอัตโนมัติได้เองส่งข้อความเวลาที่เราตั้งไว้นะครับอย่างเช่นเราจะตั้งให้วันหนึ่งส่ง3ข้อความ4ข้อความอย่างเงี้ยเราก็ เสียบริการเอานะครับก็เดือนหนึ่งแค่300กว่าบาทผมว่าไม่แพงนะครับ ได้500อีเมล ได้500 Subscribe นะครับได้500คนที่ กรอกข้อมูลเข้ามาเนี่ยเพราะมันถูกครับกับการตลาดนะครับ แต่ใครอยากลองของฟรีก็เนี่ยครับตามที่ผมบอก ตั้งแต่เริ่มสมัครแล้วก็เริ่ม ติดตั้งข้อมูลต่างๆนะครับและในอีเมลขออภัยในวิดีโอต่อๆไปผมก็จะอธิบายวิธีการสร้างอีเมลสร้าง อันอื่นต่างๆ สิ่งที่ผมแนะนำมา2วิดีโอเนี่ย สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ แล้วก็ คุณเองก็ค่อยๆเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ไปปรับแต่งเอานะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม เทพเพจบริการแคปเจอร์เพจของผมนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับที่รับชม